โอเคเดี๋ยวเรามาต่อกันแล้วฮะ ถ้า เราจะเอาแค่นี้นะครับลายเคฟล่าแล้วก็พ่นแลคเกอร์ 2K เลย นะฮะเดี๋ยวมันก็จะขึ้นเงาตอนนี้มันด้านอยู่นะครับ ถ้าเกิดเราจะจบอยู่แค่นี้ก็พ่นแลคเกอร์ 2K มันก็จบแล้วครับพอดีผม จะทำลายพวกนี้ ให้มันเป็นสีแดง ให้มันขึ้นสีแดงหน่อยฮะ นี่ก็ได้ไป ทำการซื้อ นะครับสีสเปรย์แบบใส นะครับสีสเปรย์แบบใสนะครับ
Don't judge me.
ฝามันจะออกใสๆสีแดงๆนะฮะใสเลย ผมจะมาเคลือบใส่นี่นะครับให้เป็นสีแดง นะครับผม
That's just like
หรือใครอยากสีนี้ก็ เคลือบแลคเกอร์ 2K ก็จบแล้วครับ อันนี้ผมจะมาเคลือบ สีแดงอีกรอบหนึ่งโอเคครับเดี๋ยวมาลุยกันเลย มันก็ เช็ดคราบก่อน หรือเผื่อมีคราบเคลือบอะไรนะ เนี่ยอันนี้ผ้าเช็ดคราบนะ เนี่ยโอเคครับก็ประมาณ เราก็ลงสี แดงใสกันเลย กระดาษกาวแล้วก็ปิดไว้เหมือนเดิมนะครับ นี่ฮะสเปรย์ ใสแห้งเร็วนะครับกล่องละ65 บาท นะครับอันนี้เราไม่โฆษณาให้แล้วกันนะครับเพราะว่าถ้าเกิดใครจะสปอนเซอร์เข้าก็ได้นะครับแต่สีสเปรย์แบบใสเนี่ย
Break it you love.
นี่ครับก็จะออกแดงๆ แต่ยังไม่เห็นนะเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกรอบ เดี๋ยวก็จะเอาไปตากแดด แต่ว่าพ่นสัก2 รอบนะฮะเดี๋ยวไปตากแดด เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ อย่างเงี้ยไปถ่ายกลางแดดให้ดูอีกทีแล้ว อันนี้ไม่เสร็จ เอาประมาณนี้ฮะเดี๋ยวตากแดดสัก10 นาที เดี๋ยวพ่นอีกรอบหนึ่ง นะฮะมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยอันนี้เพิ่งรอบเดียวนะครับ มันก็จะออกสีแดงๆอย่างเงี้ย โอเคเดี๋ยวติดตามครับ นี่ครับ จริงๆผมลืมขัดตรง ด็อกนี่นะ
Did you get ready in the dark or something? 'Cause you look like a beautiful night.
โอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับ
Don't you know?
โอเครอบสองครับผม เอาแค่สองรอบครับ แค่สองรอบ รอบนี้ก็เอาประมาณว่าฉ่ำเลยนะครับ
Don't judge me. I just wish you knew. That's just like you.
นะครับก็ประมาณนี้ครับ ตอนนี้เราก็สองรอบแล้วพอแล้วครับ ต่อไปเดี๋ยวเราไปเตรียม ผสม 2K นะฮะแลคเกอร์ 2K กัน นี่ครับ อันนี้ผมก็ใช้ของอันนี้นะฮะ ไม่โฆษณาให้นะฮะยังไงก็ ใช้ได้นะครับ ก็แล้วแต่จะใช้กันเดี๋ยวผมมีถังตวงแต่ว่ามันจะใหญ่ไป ผมใช้หน่อยเดียวเอง โอเคเดี๋ยวเรามาผสมกันครับ อันนี้ผมก็มีถัง ใบนี้แรกว่าสั่งมานึกว่ามันจะเล็กนะพอดีเราไม่ได้ดูนะฮะ มันจะมี5 ต่อ 1 4 ต่อ 1 3 ต่อ 1 2 ต่อ 1 1 ต่อ 1 นะครับนี่
Yeah, that's what I said.
แล้วแต่เราจะนี่กันเลยผม
You break it,
อันนี้มันสูตร4 ต่อ 1 นะครับ ก็ clear 4 hard 1แล้วก็ทินเนอร์สัก 10% นะครับเดี๋ยวเราจะผสมกัน นี่ฮะ4 ต่อ 1อยู่นี่นะครับ มีเยอะนะ7 ต่อ 1 8 ต่อ 1 9 ต่อ 1นี่ก็คือมันสะดวกดีเหมือนกัน แต่นี้สั่งมา ซื้อมาใบใหญ่ไปหน่อย โอเคนะครับก็นี่4 ต่อ 1จะเอาแค่นี้นะครับ เพราะว่าใช้ฝาหน่อยเดียว นะครับ พื้นที่ก็เอียงๆหน่อยไม่เป็นไรก็นี่ อันนี้4 ต่อ 1นะครับเดี๋ยวเทประมาณนี้
I miss you all the time. Need
ผมก็เพิ่งซื้อมาเลยนะครับยังไม่ได้ใช้เลย
I want you.
ก็ 4:1
I miss you
นี่นะครับมันจะเอียงๆหน่อยแล้วก็วัดอย่างนี้แหละก็ได้เหมือนกัน ไปเป็น hard นะครับ
I want you.
Hard นี่ฮะ1นี่โอเคครับ แล้วก็เราจะใช้ทินเนอร์ อะคริลิกนะครับ ไม่ใช่ 3A นะเป็นอะคริลิก เอาสัก 10% นะครับ
Did you get ready in the dark or something? Because you look like a beautiful nightmare. Don't you know?
โอเคเรียบร้อยนะครับ แล้วก็ปิดฝาไว้ก่อน เตรียมกานะครับ กาเราจะใช้เป็น เบอร์ 1.3 นะครับ
Don't judge me. I just wish you knew.
แต่ถ้ามีตัว กรอง น้ำก็ดี นะฮะก็ดีผมยังไม่ได้ทำแต่เราซื้อมาแล้ว
That's just like you.
เลยไม่ได้ต่อไว้ นะครับเดี๋ยวเราก็ ดูเวลารอฝนตกแล้วมันรอแดด โอเคแล้วก็เตรียมกาละ กาที่ใช้เป็น ตัวถูกๆเองนะครับ 200-300 กว่าบาทหัวจุด 1.3 นะครับ โอเคเดี๋ยวเราก็ ใส่เลย อันนี้ก็มีกองหน่อย นะครับ กองหน่อยก็ดีนะครับ จะได้กองเศษกองฝุ่นไปด้วยครับ
I think you're really cool. Yeah, that's what I said. You break it, you bought it. I miss you all the time.
นี่ครับก็เสร็จแล้วเดี๋ยวเรารอครับเดี๋ยวเราตอนนี้ เราก็โอเคสีที่ต้องการเดี๋ยวลองแลคเกอร์เลย โอเค เดี๋ยวลงแลคเกอร์ได้เลยนะครับ อันนี้แลคเกอร์ 2K นะฮะ โอเค อันนี้รอบนึงก่อนนะครับ ทิ้งไปสัก10หรือ15นาทีนะฮะแล้วก็เดี๋ยวมาพ่นอีกรอบหนึ่ง ครับผมตอนนี้ก็ขอคั่นหน่อยนะเพราะว่าพอดีเราลืมขัดตรงตัวอักษรนะฮะก็เลยตอนนี้ผมเคลือบแลคเกอร์ไว้ รอบหนึ่งฮะก็เลยรอให้แห้ง นะครับแล้วก็เนี่ยมาทำการ ขัดตรงตัวหนังสือนะฮะพอดีลืมนะครับผมก่อนที่จะเคลือบแลคเกอร์ครั้งที่หนึ่งนะฮะก็ให้ ทุกคนก็อย่าลืมนะฮะให้ ขัดตัว หนังสือหรือตัวอักษรที่บนฝาเครื่องก่อนนะครับก่อนที่จะลงเคลียร์นะครับผมโอเคครับเดี๋ยวชมกันต่อไปเลยครับผม
Good night.
ครับผมตอนนี้เราก็หลังจากขัด เสร็จเดี๋ยวเราก็ลงรอบสองนี่เลย ดีลืมขัดนี่นะฮะลงแลกเกอร์เคลือบไปแล้วรอบหนึ่ง ก็เลยกลับมารอแลกเกอร์เคลือบ แห้งชั้นหนึ่งก่อนนะฮะก็เลยมาขัด
Dark or something?
ลืมครับผมโอเคฮะเสร็จแล้วเดี๋ยวก็
Like a beautiful nightmare.
ลงอีกรอบ ก็ใช้ผ้า เหนียวนะฮะ เช็ดเหมือนเดิมนะครับเช็ดฝุ่นเช็ดอะไรที่มันติดอยู่ ที่เราขัดอยู่นะครับ
Don't judge me. I just wish he knew. That's just like him.
โอเค เรียบร้อยนะ ตอนนี้ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะแกะกระดงกระดาษอะไรออกเรียบร้อยแล้วนะครับงานก็ประมาณนี้นะครับผมอันนี้ก็เคลียร์2รอบนะครับผมแลกเกอร์ 2K ก็จะได้งานมาออกมาแบบนี้นะครับ เห็นนะครับผมสนใจก็ลองไปทำกันดูนะครับ ยังไงก็ฝากช่องด้วยนะครับ The Khunpon Studio นะครับผมยังไงก็จะมีแบบ การตกแต่งเล็กๆน้อยๆของรถนะฮะอะไรที่พอทำได้ทำเองผมก็เดี๋ยวถ้าผมคิดได้ทำได้ก็จะทำคลิปมาให้ดูกันนะครับผมโอเคนะครับฝากกดติดตามช่องกันด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปครับผมสวัสดีครับ